วิธีการเซตหน้าจอ Nature Mini Pro นะครับ ให้เป็นรูปภาพต่างๆนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Nature Mini Pro ครับ แล้วก็ไปที่ Panel Screen Setting ตรงนี้นะครับ ครับผม ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นหน้า Screen Saver เป็นหน้า Home เป็นหน้า Button 1 Button 2 นะครับ ให้เราเข้ามาที่ หน้าไหนก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ Store ก่อน นะครับ เมื่อเราไปที่ Nature Store แล้วนะครับ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมี แกลเลอรี่ต่างๆ รวมถึง format ต่างๆ ในการเซตหน้าจอให้เราดาวน์โหลดนะครับ สำหรับรูปภาพนี้เป็น Masterpiece of World Art หรือว่า Art Gallery ก็ได้นะครับผม นะฮะ to use ปุ๊บ พอเราดาวน์โหลดมานะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้ให้เป็นที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็กดโอเค
ให้มันปิดเองใช่ไหม
ทีนี้หน้าจอก็จะเป็นแบบที่เราตั้งไว้แล้วครับ